สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ Best One Channel นะครับ วันนี้เราจะพามา ตกชิงหลิวนะครับ หมาย หนองปลาไหลนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เรามาถึงหนองปลาไหลแล้วนะครับ วันนี้เราเลาะเข้ามาเส้นวังขยง เนี่ยจะเห็นนักตกปลาเยอะเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาจะถึงหมายแล้วนะ ตรงนี้เรียกว่าหมายหนองปลาไหลวิวนะครับ ไหลวิวนะครับ ก็ฝั่งด้านนู้น ด้านนู้นก็จะเป็น ครัว ไหลวิวนะครับ ร้านอาหารหนองปลาไหลวิวนะครับ ครับก็ตอนนี้เรามาถึงหมายแล้วนะครับ ก่อนอื่น ที่เราจะต้องทำก็คือ อ่อยเหยื่อนะครับวันนี้เราจะใช้สปิวนะครับ เหยื่อสปิวนะครับเป็นของค่ายเบสวันนะครับ ในการที่จะอ่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะอ่อยไว้ก่อนเลยครับก่อน ที่เราจะประกอบอุปกรณ์ เราทิ้งไว้ให้ปลามันเข้าครับ ตามมาดู เราตก ส่วนใหญ่เราก็จะใช้น้ำที่หมายเลยนะครับ น้ำที่หมาย เพื่อให้ปลามันคุ้นเคยกับ กลิ่นของน้ำนะครับ ผสมแค่พอหมาดๆนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ่อย ครับส่วนที่เหลือเราไว้ตกนะครับ อ่อยครึ่งตกครึ่ง ทีนี้เราก็ไปประกอบอุปกรณ์กันครับ เราจะเกี่ยวเบ็ดสองตัวนะครับ นี่นะสองตัวแบบนี้ อีกตัวหนึ่งจะเกี่ยวเป็นเหยื่อสดไปนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันกินเหยื่อสดหรือว่ากิน ลำนะครับ ส่วนลำที่ใช้วันนี้ก็ใช้เหยื่อตัวสปิว สปิวของ Best One นะครับ นี่นะเราจะปั้น เป็นเม็ดเล็กๆไปนะครับ ทุนมีอาการนะครับ เดิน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 โอ้โหหลุดครับ ติดแล้วนะแต่หลุด โอ้โหไม่ได้หลุด สายขาดไปนะครับน่าจะเป็นชะโด
โดนแฮกอีกแล้ว
โอ้โห สายขาดไปเลยนะครับ น่าจะเป็นชะโดนะครับตัวนี้ เรียบร้อยนะครับ ต้องผูกใหม่ เดี๋ยวเราจะมาผูกใหม่นะ เมื่อกี้น่าจะโดนชะโดล่อไปแล้ว วัดติดอยู่นะแต่ขาดไปเลยครับ วัดปักเมื่อกี้เม็ดท่วมเลยครับ ชะโดชัวร์ มีอาการนะมีอาการนะกินเลยเนี่ยถอนค้างครับโดนครับตัวนี้ โดนนะครับ ถอนค้างนะครับตัวนี้ นะนี่นะ ครับ ลงปุ๊บโดนเลยนะครับ มีอาการครับมีอาการ เดิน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  โดนครับเดินแบบนี้โดนครับ สายสวยครับตัวนี้ นี่นะ ขนาดเกือบฝ่ามือเลยนะ แต่นี้ก็พอได้นะครับ มีอาการครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับโดนครับ โดนครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่นะครับ วันนี้ สามโมงครึ่งนะครับได้แค่นี้นะครับ ฝนมาแล้วนะครับ เขียวเลย มันตึ๊บเดี๋ยวตามมาดูปลานะครับว่าวันนี้ เราได้แค่ไหนครับ ได้แค่นี้นะครับ ซูมเข้ามาดูใกล้ๆ ดูใกล้ ครับได้แค่นี้นะครับ พอเดี๋ยวรอบหน้ามาต่อนะครับ